สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ค่ะวันนี้ Tuk breezyมาแนะนำ วิธีการชงกาแฟนะคะ เป็น กาแฟชนิดใดก็ได้นะคะ ค่ะ Tuk breezyจะใส่ ผงกาแฟที่สามช้อนชานะคะ นะคะตักใส่แก้วเลยค่ะ นะคะพูนๆนะคะ คืออันนี้สูตรนี้เข้มนะคะ เข้มข้น ในส่วนของ อ่า นี่ในส่วนของครีมเทียมนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนเลยนะคะ นะคะ น้ำร้อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นคนนะคะ คนให้เข้ากันให้ละลายเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะ ค่ะ คนเลยค่ะ เทได้เลยนะคะ นะคะ คน คนค่ะ ค่ะ ตามด้วย นมจืดนะคะ หรือนมสดนะคะ เทลงเลยค่ะ สามสิบมิลลิลิตรค่ะ เลยนะคะ นะคะ คนค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมในส่วนของน้ำแข็งเลยค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ นะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ ค่ะ จากนั้น เทได้เลยค่ะ ค่ะ ตามด้วยนมจืดนะคะ อีก สามสิบมิลลิลิตรค่ะ เราเติมในส่วนของน้ำแข็งก่อนนะคะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้น เราก็เติม นมจืดนะคะ หรือนมสดได้เลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะราดเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาค่ะ ฝานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ